สบายดีพี่น้องเมื่อสุขูสุคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่จี้ก็ สิมาก้อยหอยเด้อพี่น้องหอยนี่ต้มแล้วแล้วก็แม่จี้ก็คั่น อ่าน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง หอยไปเก็บมื้อน่ะกับนางไข่หมกมาปะให้มันคายขี้ออกมาแล้วก็แม่จี้ก็มาทำการต้มแล้วก็ล้างมันสะอาดแล้วสิมาก้อยเด้อจ้า สิมาก้อยให้พี่น้อง มาใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกในอุแล้วใส่ผงชูรสเด้อจ้า เตรียมใส่ มะพร้าวใส่ลายพี่น้องใส่น้อยหนึ่งรอบมันก่อนเพราะว่ายามันเค็มนะ น้ำปลาแดกเอาอุสุกแล้วพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็มีอันนี้ข่าอ่อนเด้อพี่น้องตัวนี้ข่าอ่อน หอมหัวแดง นี่คือหัวสิงไข่อันนี้ นี่คือหอมน้ำหอมเปรย์หอม ผักหอมเปรย์ผักหอมน้ำพี่น้อง มาใส่ล้นใส่กัน แล้วก็มี ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง เมื่อกี้สิใส่มะขั่วใส่มะเผ็ด ใส่มะเผ็ด อืม เราก็มาใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ผักล้น น่ากินอ่าเป็นจะแซ่บป่ะพี่น้อง เหลืองหอยๆเหลืองคักว่ะ หอมหัวแดง แล้วก็มาใส่ผักสะระแหน่เด้อจ้า หอมสะระแหน่ มาคนให้มันเข้ากันแล้วเขาก็สิมาซีมเบิ่งว่ามันจางมันเค็ม สำใดนะพี่น้องเขาต้องมาปรุงใส่ซะก่อน คันมันจางเขาก็ตื่มคันมันเค็มมันเจียวออกบ่ได้เขาต้องใส่จางเมื่อน ใส่จางเมื่อนก่อนซีมมันก่อนบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแล้ว คือว่าเสะมาซีก็มาเห็ดก้อยหอย ก้อยหัวหอยแล้วก็มี ต้มปลานิลนะจ้า วันนี้ก็ต้มสุกแล้ว ตอนต้มตอนปรุงบ่ได้แตะถ่ายด้วยพี่น้องมันเห็ดหลายอันหลายแนวผู้เดียวเห็ดเนาะ เอาสำเนียงแหละจ้าติดตามไปนำกัน แล้วเลยพี่น้องต้มปลานิลก้อยหอยกับผักกับผักกับก็มีมะเขือผักเกษตร หมากลิ้นผ้าเผาขูดแล้วเรียบร้อยเด้อจ้ามามามาแซ่บน้ำกันมากินข้าวน้ำจีตอนเช้าเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มากินข้าวเช้านำพ่อแอก้อยหอยพี่น้อง ต้มปลานิ่น มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อ่าถ้าแบ้งก็มากินข้าวน้ำมัน เอา
ไข่มุกมาน้ำล้างคนยังล้างมือเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจานเจ้าคือจาน จาน
เอาคอยบอกคอยหมอดแต่มันยังไม่ได้หมอดเลย
อ่าบวก
มี บัว
สบายดีพี่น้องสบายเทื่อหนึ่งมาเด้อจ้ากินข้าว
ยับเข้ายับเข้าลูกยับเข้า
เรียนจาน แล้วเขามาเออ
อืม ก้อยหอยยื้อเอา
ลงลงหลุมมันนะลูกให้มันลง
เออคนลงรุ่นก็ได้
ไปย่างเค็ม
อืม
ไม่ใช่ร้าย
แซ่บๆพี่น้อง
เล่นนะพี่ชอบป่ะ
อืม มักลิ้นฟ้าเนาะ โอ้ขมอำลำพี่น้อง ก้อยหอยแม่จีดแปวกับน้องไข่มุกพี่น้อง
บริเฮ็ดหมดได้นี่จงนั่นจ้ะ
อืม
จงง่ายที่เฮ็ดนั่น นั่นใส่ตำกระปุ่น
อืม
ตำกระปุ่นกิน
เสร็จแล้วพ่อแอก็สิปูซ่านพี่น้องเขาเอาไม้มาให้ล่ะ ถือว่าครบแล้วก็เฮ็ดพนักเลย จะให้มันสำเร็จมันพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เอา ตักเอา
กินเดี๋ยวบ่วงเลย
เอา
อืมมาเข้าตั้งให้ ตาแบงก็มากินข้าวน้ำพี่น้อง
มานอนพี่เพิ่นมานอนพี่น้ำเอื้อยเพิ่นเมื่อคืนน่ะ
อืม อืม ย่าเพิ่นอนุญาตพี่น้องโดนๆก็มาเทื่อนึง
เมื่อคืนให้รักเมื่อ
อืม มา
ก็มาหาพ่อเพื่อน
ไปว่าได้
เมื่อก็เมื่อแหละกินข้าวแล้วก็เมื่อ
นี่ลูกเพชร
กินอยู่พี่
อ่า
เจ็บบ่อย
ยื้อเอาก้อยหอยครับ
เพชรเพชรจ้ะ ตัวสายเป็นเดียวเพชรขนาดเพชรอัน เพชรเรือสวรรค์
ก้อยหอย ได้หรือบ่กินดีๆไหม
เก็บตุ่มมันนะคะโกงหมดดาวไปพาพ่อโลจะแข่งขา
อื
อืม
มอันน้อง
ยายาอืมเป็นอะไรจังให้ไม่เท่าท่ายา
พี่สังเกาะ
เพิ่นอยู่แต่ให้แต่หน้าพี่น้องย่างไปน้ำคันหน้าแล้ว น้ำมันอย่างเกาะบาด
มักส่งขายเงา
ส่งขา
ย่าง
นั่นน่ะ
สั่น
ไปตามคันหน้ามันมีน้ำเมียง
นี่ เอาส่งเอ้ยไปแล้วก็บุคือจะเตือ
อืม
ผี ผี
อืม
ผี
อืมผีเหรอ
อืมมันบาดแล้วก็ห่มน้องบาด
เนี่ยลองมันชื่อเป็นไงไงในตีนนั่นเลยแล้วมันเป็นหนัก ทั้งทั้งกลางเลย มันมอนเลยเป็นสีแดงๆบัดข้างในเป็นสีเหลืองๆเป็นน้ำหนอง
ที่เจ้าห้าบ่มัน
เหลือง
จะบ่มักใช้เกิบ
เกิบคือเก้ามันอยู่หน้าแข้งต้องส่งขายาวอีก
ต้องใส่เกิบ
อยู่หน้ามันต้องใส่เกือบบุตร
เอาฉันจะรู้ แบบ ตัวล็อกมือ
เนี่ยไปตัวละอับรถ
โค้งขนาดนั้นเลย
บักบักอันนั้นเป็นนอนหลังทางเนาะบักมันต่อ
หมูตอนบนอนกลางๆเออเขาจะรีดแอลเขาจังนะ
อืม เนี่ยบักมันต่อ
อิ่มแล้ว อืม
ข้างข้างกู
จะเอาบ่วงไหม
จะว่าบักหกก่อนแน่
มาเอามากินข้าวหน่อย ตอกแล้ว
กินได้ เอาบ่วงบ่วงบกผูกันพี่น้องเอ้ย
อืม กินเด้อก้อยหอยกินบ่
กินได้บ่
คิดนะ
ดับแท้ๆ
อืม มันค่อยร้ายของเรา
แต่ปกติอยู่นะ มันเป็นน้ำหมักเพชร
อืม
เพชรในเพชรแรง
แต่บ่ค่อยร้ายตัดเอา
แถววัน แล้วก็มาเลย
ตักให้ไม่เท่า
แล้วสมอง
อืมแบ่งเครื่องกัน อืมพอเท่าตักให้มา อืม เอา
เป็น
พอเท่า กินกินง่ายไว้ไว้ เด็ก อืม
มันไม่ได้หรอกมีตอน
คลิปนี้มาฮอนในกะลาพี่ละเนาะไปก่อนเด้อผักตามคลิปหน้าเด้อจ้า
สบายดีบ๊ายบาย